แกนนำฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลตอนนี้กำลังเคลื่อนสิ่งที่ว่าสำคัญและใหญ่ที่สุดในระบบการเมืองสังคมของไทยก็คือนิรโทษกรรมครับ
ครับ ครับอย่าลืมนะครับนิรโทษกรรมทำไมใหญ่
ใจดิ
ปี 2556 นะพรรคเพื่อไทยเคยเสนอร่างพระราชกำหนดนิรโทษกรรม
นะ ใช่สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
นะ และก็เป็นจุดจบ
จุดจบ
สุดซอย
ของรัฐบาลเพื่อไทย
เพราะเปลี่ยน
นะครับ
สุดซอยเลยเต็มถนนครับ
ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเหมือนกัน
นี่
มีไม่กี่มาตราใช่ไหมพี่โอ
ครับ
ครับ
มีไม่กี่มาตราครับ
หัวใจอยู่ตรงไหน
หัวใจก็คือล้างคดีของประชาชนที่กระทำไปจากการแสดงออกทางการเมืองทั้งหมดครับ
ครับ
ให้พ้นจากปัญหาความขัดแย้งครับ
เนี่ยเขาบอกว่า
เหตุผลคือ
เนี่ยเหตุผลคือละยื่นพรบนิรโทษกรรมเนี่ยซึ่งได้รับการกระทำผิดอันเนื่องจากเหตุความขัดแย้งทางการเมือง ทางการเมืองนะ
สาระสำคัญของร่างเนี่ยคือกำหนดให้บรรดาการกระทำใดๆของบุคคลที่เข้าร่วม
ครับ
ในกิจกรรมการเดินขบวนการชุมนุมทางการเมืองตลอดจนการกระทำของตัวเองนะ
ครับ
ครับ
หรือการแสดงความคิดเห็นใดๆเนี่ยที่เป็นความผิดตามกฎหมายเนี่ยตั้งแต่ 11 กุมภาพันธ์ 49 จนถึงพรบนี้บังคับใช้
อ๋อ
ยกเลิกการกระทำนี้เป็นความผิดหมดเลย
ไอ้นี้พูดถึงตั้งแต่รัฐประหารยุคนู้นเหรอ
ใช่ครับ
นู้น
สนธิบุญยกลินนู้นนะ
นู่นเลย
อ๋อนี่
อ๋อ
ตั้งคือมันมีความขัดแย้งในสังคมไทยเนี่ย
ครับ
ต่อเนื่องจากปี
40
48นะ
2548 จนกระทั่งรัฐประหารปี 49 ถูกต้อง
เลยข้อกำหนดแต่กุมภา49 ไง ก่อนแต่ก่อนรัฐประหาร
นะใช่ครับ
ถามว่าใครได้ประโยชน์จากพรบนี้
อันนี้ อันเนี้ยพันธมิตรเสื้อเหลือง
ชุมนุมปี 49 ถึง 51
นี่ไงนี่ไง
นะใช่กลุ่มเสื้อแดง
ชุมนุมปี 52 53
52 กปปส
นี่
56 ถึง 57
นักศึกษาและประชาชน
57 ถึง 62
ครับ
คณะราษฎรและราษฎร
แล้วก็นะ
63 ถึง
63อ๋อนี่กลุ่ม
แปลว่าได้หมด
64 ได้หมดครับ
ครับ
ดูเผินๆโอ้ได้ประโยชน์นะแล้วใครติดคดีบ้างอ่ะ
มาดูจำนวน
ครับ
กปปสเนี่ยโดนก็ไปราว60 กว่าคนครับ
ครับ
พันธมิตรโดนไป98 คนครับ
ครับเสื้อแดง
เสื้อแดงตอนนี้ที่รวบรวมได้นะกว่า 200 คดีแล้ว
ลาว
ครับ
112 ปาไป200 กว่าคดีครับ
นี่ประมาณ500กว่าคนนะ
ใช่
540กว่าคนนะ
โดยมากไม่มีถกเถียงเรื่องกลุ่มผู้ชุมนุมนะ
ไม่
แต่มาถกเถียงกันเรื่องหนึ่งผู้ที่ 112
1 1 1 2
นั่นแหละสิ
1 1 2ไปยกเว้นกรณีนี้แหละจะเป็นปัญหา เงื่อนไขการนิรโทษกรรมมาดูในสาระที่ก้าวไกลเปิดหน้านะ
ก้าวไกลนะก้าวไกลนะ
ไม่ครอบคลุมถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุม ถ้าเป็นการกระทำที่เกินสมควรกว่าเหตุ
ครับ
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐโดนแง่แง่
โดน
ต่อมาไม่นิรโทษกรรมการกระทำที่ผิดต่อชีวิต
ครับ
ตามกฎหมายอาญาและไม่นิรโทษกรรมการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา113
113ว่าไง
เอาไม่เกี่ยว112
ไม่เกี่ยว
113ว่าไง
112
ล้มล้างการปกครอง
112เนี่ยเว้นคือให้นิรโทษใช่ไหมทำอย่างนี้
แล้วจะมีคณะกรรมการมาคณะกรรมการหนึ่งกลไกในการจัดการเรื่องนิรโทษกรรมมี 9คน
ครับ ก้าวไกลเสนอ9คน
มาจากไหนบ้าง
ประธานสภาผู้แทน1คน
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้าน1คน
ครับ
บุคคลที่รับเลือกจากครม.1คน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลือกอีก2คน ที่เหลือเพื่อให้ตัดสินกันเป็นก็ไปเลือกจาก
ผู้พิพากษา
ผู้พิพากษาหรืออดีตผู้พิพากษา
ตุลาก
โดยที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา1คน
าร
ศาลปกครอง 1 คนอัยการ
1 คน 1 คน
1 คน
และ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
เลขาธิการ
โดยโครงสร้างโอเคนะเพราะว่ามีทุกฝ่ายเข้ามา
โยนงานไปที่สภา ใช่
และที่ผ่านมาหลังจากที่เสนอร่างแนวทางกรอบคิดต่างๆกลไกแล้วเนี่ย
ครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินสายพูดคุยกับทุกกลุ่ม
เปิดหน้า
เปิดใจ
เปิดใจเจรจากับทุกฝ่าย
ครับ ก็นี่ไปหาคุณสุยะใส
ดึงเข้ามา
ไปหาคุณประสานไปหาพระพุทธอิสระ
ไปหาคุณประสาน พุทธอิสระ
นี่พุทธอิสระคุยท่านพุทธอิสระ
ไปหาคุณวิชามหาคุณ
ครับ
ครับ
ไปคุยกับแกนนำนักเคลื่อนไหว
และเป้าหมายก็จะไปต่อ เป้าหมายจะไปต่อจะไปที่สวพลเอกสิงห์ศึกนะ
ใช่
เพื่อนท่านนายกประยุทธ์
คือเป้าหมาย แน่นอนและไปที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ใช่
ไปพรรคเพื่อไทย ไปรัฐมนตรียุติธรรม
คุยยุติธรรม และ จตุพรที่เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ
นี่นะ
คือเป้าหมายข้องการเดินทุกฝั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพื่อหาความเห็นร่วม
โอ ทุก ผมว่าเกมการเดินนิรโทษกรรมตอนนี้ไม่รู้ว่าใครได้อะ แต่ว่าก้าวไกลได้แน่ๆได้
ได้เหรอ ปัญหาคือก้าวไกลได้เห็นถึงความตั้งใจแต่มันจะสำเร็จไม่สำเร็จล่ะ
อันนั้นผมไม่รู้แต่ผมรู้เรื่องหนึ่งคือการเปิดหน้าแบบเนี้ย
ได้
ก้าวไกลได้คนรุ่นใหม่ที่ติด112โอ้โห พวกคุณอะค้าน
ใครค้าน
ไม่ได้ค้านยังไม่ได้ค้านคุณชัยธวัฒน์บอกว่าไงเราพยายามที่จะคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะทำความเข้าใจในเนื้อหาที่อยากเห็นการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองและไม่ได้พูดคุยแค่พระพุทธอิสระนะเพราะมีนักข่าวไปถามไงว่าไปเจอพระพุทธอิสระ
แค่นี้เหรออะไรเนี่ย
แต่พยายามคุยกับเสื้อแดงกปปสพันธมิตรแม้กระทั่งนักกฎหมาย
นักกฎหมายคุณวิชา
ผมคุยกับคุณชัยธวัฒน์ถามว่าไปคุยเขาค้านเราค้าน
ครับ
ชัยธวัฒน์ว่าไงวะ ชัยธวัฒน์บอกว่า ในการคุยแม้ว่าจะเห็นต่างแต่มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์
ถึงเวลาแล้วที่จะทวงความยุติธรรมให้ทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง จะพูดถึงไงเนี่ยไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่เป็นนักโทษการเมือง
ครับ
ไหมล่ะ
ใคร
เห็นไหมล่ะ
คนใดคนหนึ่งใครนักโทษการเมืองไม่มี
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะ
ร่างพรบเนี่ย มันเปิดช่องด้วยนะ
ครับ
ถ้าใครไม่อยากนิรโทษกรรมแต่โดนคดี
ไม่อยากเข้า
คุณสามารถใช้สิทธิ์ได้
และเขาบอกเลยนะ
และคนคนนั้นก็ใช้สิทธิ์แล้วก็คือคุณธนาธร
คุณชัยธวัฒน์บอกเลยคุณธนาธรจะไม่ใช้สิทธิ์
เพราะต้องพูดไงเดี๋ยวก็หาว่าก้าวไกลเคลื่อนเพื่อปลดปล่อยคุณธนา
ครับ
ธนาธรปลดล็อก
ธร เลยก็ บอกว่าจะไม่ใช้สิทธิ์
ขณะที่คุณสุริยะใสว่าไง รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษ
ครับ
เพื่อความปรองดอง มันเป็นรัฐบาลปกตินะ <laughs> ไม่ใช่พิเศษเขา
คุณภูมิธรรมบอก
อยากให้มีเรื่องนี้เป็นวาระหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็แอบมีความหวังนะ
มีไหม
แปลว่าคุณสุริยะใสแอบมีความหวังคุณสุริยะใสเคยเป็นพันธมิตร
ใช่
ใช่
เป็นนักโทษในคดีพันธมิตรใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ถูกตามกรมบังคับคดี
ใช่ใช่
ครับ
ตามไปตรวจสอบทรัพย์อยู่
ยึดอ๋อที่ยึดทรัพย์มาเหรอที่ตอนปิดเกี่ยวไป
คุณสุริยะใส
ที่
ปิดสนามบินน่ะเหรอ
คดีปิดสนามบิน
พอจะปองดองกันได้ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะเห็นด้วย ใช่ไหม
ครับ
คิดว่ารัฐบาลต้องใจกว้าง อย่ามองว่าช่วยเหลือแค่คนเพียงไม่กี่กลุ่ม
อ๋อนั่นว่าไป
เห็นไหมล่ะแสดงว่าในคิดต่างมีคิดเหมือนกัน
แน่นอนครับจุดสำเร็จไม่สำเร็จจุดท้าทายไม่ท้าทายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวแปรสำคัญก็คือรัฐบาลครับ
แน่นอนเพราะเสียงของฝ่ายค้านไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ไหม
ใช่
นอกจากไม่พอแล้วการเคลื่อนต้องไปทิศทางเดียวนะ
ไม่พอ
ถูกต้อง
พี่
นิรโทษกรรมเนี่ยโอ้ต้องไปทิศทางเดียวกัน
วีในทางกฎหมายสภาเปิดนะ
ครับ
ร่างพรบนี้ถูกเสนอไปรอบที่แล้วนู่นแต่สภาจบไปแล้วเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่ปึ้งมีรัฐบาลใหม่กฎหมายเนี้ยไปต่อขาท้าย
มันคือค้างอยู่แล้วใช่ไหม
ไปต่อท้ายตกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ตกไปในสมัยรัฐบาลประยุทธ์ต้องเสนอใหม่ถ้ารัฐบาลไม่เสนอประกอบกฎหมายนี้นะผมรับประกัน
ต้องเสนอใหม่
มาจากรวมไทยสร้างชาติเป็นไงบ้างครับดร.แดกธนากรวังบุญคงชนะ
คุณดร. แดก บอกว่าถ้ามี112ไม่เอา
ไม่เอา
สรุปง่ายๆ
แล้วเชื่อว่าสภาก็จะไม่เห็นด้วยด้วย โอ้จบไหมล่ะ
สรุปง่ายๆ นิรโทษอะไรก็ได้ห้าม112
เอาสิริชัยไม้งามเป็นหนึ่งในกปปส.
ครับ
บอกว่าวันนี้ เรื่องมาตรา112เนี่ยมันเข้ามาโยงเพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกันในบางกลุ่ม ไปดูในรายละเอียด ว่าคนที่ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าไม่ได้แสดงออกอะไรเนี่ย ก็
โดนยัดข้อหา
มันไม่ควรที่จะโดนยัดข้อหาควรเปิดทางให้
ครับ
แปลว่าคุณสิริชัยบอกว่าต้องเลือกเป็นไอ้กรณี
ไอ้พอยอาจารย์วิชามหาคุณเสนอว่าเวลาเสนอกฎหมายเนี่ยอย่าจำกัดเรื่องเขียนให้กว้างๆแล้วมันจะไปได้แต่ถ้าเขียนล็อกแบบนี้นะไปไม่ได้ครับ
ไป
แล้วไอ้คดีที่เกี่ยวข้องกับ112อ่ะมันมีแค่ไหน
มีอะไรบ้างครับ นี่
โอ้
นี่ข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
จำนวน
มีคดีที่เกี่ยวกับการปราศัยการชุมนุม
258 คน
แต่ว่าเฉพาะที่ปราศัยการชุมนุม52 คดี
ใน 280 คดี 52 คดี
ครับ
และคดีแสดงออกอื่นๆ
แสดงออกอื่นๆติดป้าย
ที่ไม่ต้องปราศัย
69 คดีบนโลกออนไลน์ปาไป 151
เท่าไหร่ครับ
เพราะว่านักเลงคีย์บอร์ดมันเยอะ
ครับ
ถูก โอ้กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย
มาดูย้อนดูประวัติศาสตร์การนิรโทษกรรมที่ว่าสำเร็จนะ
ครับ
แล้วก็เด็ดขาดรวดเร็วด้วย
พรบนิร
ก็ต้องย้อนไปปี 19 ครับ
โทษกรรมให้กับเหตุการณ์
6 ตุลา
6 ตุลา
ครับ
19 ตอนนั้นเนี่ยนะความคิดเห็นมันไม่เยอะหลังจากที่
ใช่
ภาคประชาชนพ่ายแพ้
ก็เห็นด้วยหมด
ก็เขาไปเข้าป่าหมดแล้ว
ก็เข้าป่าหมดแล้วไง
ไม่มีความคิดเห็น
เหลือแต่รัฐบาลใช่ไหม
เหลือแต่รัฐบาลนะครับอันที่สองนี่ครับก็ตอนเนี่ยมีการฟ้องร้องประชาชนจำนวนมาก ในเหตุการณ์ตั้งแต่
ตอนนั้นไง
บอกว่าจำเลยเป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
ครับ
นี่เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจประทุษร้ายต่อแผ่นดิน
ครับ
โทษหนักกับประหารชีวิตนะ
ใช่
ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานปรากฏว่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ตอนนั้นน่ะ
ครับ
เสนอร่างพรบนิรโทษกรรมคดี
อ่า
6 ตุลานี่แหละ
อ่า
เข้าสู่ที่ประชุมสภา
และมติของสภาสรุปว่าวันเดียวครับ3 วาระรวด
ใช่
อ่า
บังคับใช้เลยนิรโทษกรรม
พอ นิรโทษกรรม
จำเลยในคดี 6 ตุลา
ครับ
หลุดพ้นผิดไปหมดครับ
ครับ เพราะอันเนี้ยเป็นตัวสารตั้งต้นในคำสั่ง 66/23
ใช่
ใช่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 
คำสั่ง 66/2523 ไม่ได้เป็นพรบนิรโทษกรรมครับ
ครับ
แต่เป็นการเปิดทางให้คนไทยที่เห็นต่างเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศกัน
ก็เนี่ยเอา
โอ้
หมอมิ้งหมอเลียบ
ได้หมดใช่ไหม
หมอคุณภูมิธรรม
อ้าวหมอมิง
ได้หมดเลยนะ
นี่แหละ
หมอเลียบ ใครภูมิธรรมเวชยชัย
คุณจตุรนต์
จตุรนต์ฉายแสง โอ้นี่เข้ามาในการเมืองในประเทศเนี่ยเพราะ 66/2523นะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ทางฝั่งเพื่อไทยยังไม่ขยับเท่าไหร่และพร้อมกับตั้งคำถามว่านิรโทษกรรมนั้นจะก่อไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่หรือไม่ตอนนั้นพร้อมจะสำเร็จได้อย่างที่บอกคือก้าวไกลต้องได้เสียงได้แรงสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยฝั่งรัฐบาลด้วยเพราะนิรโทษกรรมนี้เป็นหนังยาวครับไม่น่าจะจบกันในระยะเวลาอันสั้นนี้
ครับ